ถ้าคุณกำลังปล่อยให้กามตัณหาครอบงำ ระวังให้ดีค่ะ เพราะมันไม่ได้แค่ทำให้จิตใจวุ่นวาย แต่วิทยาศาสตร์และพุทธศาสนาชี้ตรงกันว่ามันกำลังทำลายเซลล์สมองของคุณอย่างช้าๆ แล้วเราจะหยุดมันได้อย่างไร มาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธ พื้นที่ที่เราจะมาสำรวจความจริงของชีวิต ผ่านมุมมองที่ลึกซึ้ง เชื่อมโยงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ากับความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อให้เราได้ปัญญาและตื่นรู้ไปพร้อมๆกัน ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันคือภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อศักยภาพสูงสุดของชีวิตเราทุกคนอย่างน่าตกใจ นั่นก็คือเรื่องของกามตัณหาค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำไป เพื่อแสวงหาความสุขแค่ชั่ววูบ ความเพลิดเพลินแค่ชั่วคราว มันกลับทิ้งความว่างเปล่า ความรู้สึกผิด หรือความว้าวุ่นใจเอาไว้เบื้องหลัง แล้วเราก็กลับไปทำมันซ้ำๆ เหมือนตกอยู่ในวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำถามที่น่าสนใจและน่ากลัวในเวลาเดียวกันก็คือ วงจรนี้มันกำลังกัดกินแค่ความรู้สึกของเรา หรือมันกำลังทำลายสิ่งที่สำคัญกว่านั้น อย่างสมองและจิตใจของเราไปอย่างถาวรกันแน่คะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นเลยค่ะ ว่าพลังของกามตัณหานั้น มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในมิติของศีลธรรม หรือบาปบุญคุณโทษ แต่มันคือกระบวนการทางชีวภาพ และจิตวิทยา ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมอง ทำลายเซลล์ประสาท และทำให้จิตของเราเสื่อมถอยลงได้จริงๆ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาหาทางออกจากวงจรนี้ด้วยกัน โดยอาศัยปัญญาจากพุทธธรรม และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ค่ะ เพื่อจะให้เห็นภาพชัดเจน เรามาเริ่มต้นกันที่มุมมองของพุทธศาสนาก่อนนะคะ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ชัดเจนว่า กามตัณหา หรือความทะยานอยากในกามคุณทั้งห้า อันได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสที่น่าพอใจนั้น คือหนึ่งในสมุทัย หรือต้นเหตุแห่งทุกข์ที่ส่งพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อจิตของเราจดจ่อ คลอเคลียอยู่กับอารมณ์ใคร่ ความปรารถนาในสิ่งสวยๆงามๆ เสียงเพราะๆ กลิ่นหอมๆ รสอร่อยๆ หรือสัมผัสที่นุ่มนวล ในขณะนั้นเอง สิ่งที่เรียกว่าสติและสัมปชัญญะจะเลือนหายไปทันที สติคือความระลึกรู้ตัวค่ะ รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไรอยู่ ส่วนสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นดีหรือไม่ดี มีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไร เมื่อสองสิ่งนี้หายไป มันก็เหมือนกับเราขับรถโดยที่ไม่มีทั้งคนขับและไม่มีทั้งเบรกเลยค่ะ เราจะขาดการรับรู้สภาวะปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง เราจะลืมไปเลยว่าผลที่จะตามมาคืออะไร เราไม่สนใจเรื่องเหตุและผล หรือที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมอีกต่อไป จิตของเราจะถูกครอบงำด้วยความอยากเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และเมื่อสติปัญญาถูกบดบังด้วยม่านหมอกของตัณหาแล้ว ปัญญาหรือความสามารถในการเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ก็ย่อมไม่สามารถเจริญงอกงามขึ้นมาได้เลยแม้แต่น้อย นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วค่ะ คือความเสื่อมในระดับของจิตวิญญาณ ทีนี้เราลองข้ามเวลามาสู่โลกยุคปัจจุบันกันบ้างค่ะ ในห้องทดลองของนักประสาทวิทยา พวกเขาค้นพบความจริงที่น่าทึ่ง และสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธองค์อย่างไม่น่าเชื่อ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าพฤติกรรมการเสพติดซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดสารเสพติด ติดการพนัน หรือแม้กระทั่งการเสพติดสื่อลามกอนาจาร และการหมกมุ่นในกาม มันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางกายภาพของสมองได้อย่างถาวร พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่เราทำตามความอยาก เรากำลังฝึกให้สมองของเราจดจำและสร้างเส้นทางด่วนไปสู่ความสุขชั่วคราวเส้นนั้นให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมองส่วนหน้าที่มีชื่อเรียกว่า prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็น ซี อี โอ ของร่างกายเรา มีหน้าที่ในการควบคุมตัวเอง การยับยั้งชั่งใจ การวางแผน และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล สมองส่วนนี้จะถูกทำให้ทำงานอ่อนแอลงอย่างชัดเจนค่ะ เมื่อสมองส่วนหน้าอ่อนแอลง ผลที่ตามมาก็คือ เราจะกลายเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้น้อยลง หุนหันพลันแล่นมากขึ้น ขาดความสามารถในการไตร่ตรองถึงผลกระทบระยะยาว และจะเลือกทำตามความพอใจเฉพาะหน้าเสมอ นี่แหละค่ะ คือสภาวะที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า ความบกพร่องในการทำงานของสมองส่วนหน้า ซึ่งมันคือคำอธิบายทางชีวภาพของสภาวะขาดสติสัมปชัญญะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เราอยากจะขอเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่ง สมมุติว่าเขาชื่อคุณณรงค์นะคะ คุณณรงค์ในวัย สี่สิบ ปลายๆ เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้ามชาติที่มีชื่อเสียง เขาเป็นคนที่เฉียบแหลมมากค่ะ ตัดสินใจเด็ดขาด มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นที่เคารพของลูกน้อง และเป็นความหวังขององค์กร แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เบื้องหลังความสำเร็จนั้น คุณณรงค์มีด้านมืดที่กำลังกัดกินชีวิตของเขาอยู่เงียบๆ เขาเริ่มต้นจากการดูสื่อลามกเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน แต่ไม่นานมันก็ไม่เพียงพออีกต่อไป มันกลายเป็นการเสพติดที่ต้องเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันไปกับท่องโลกออนไลน์เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง เขาเริ่มโกหกภรรยา เริ่มแยกตัวออกจากสังคม จากคนที่เคยมีพลังงานล้นเหลือ กลายเป็นคนเหม่อลอย อ่อนเพลียและไม่มีสมาธิ ในห้องประชุม จากคนที่เคยเสนอไอเดียที่เฉียบคม เขากลับตามเรื่องไม่ทัน การตัดสินใจสำคัญสำคัญเริ่มผิดพลาด โปรเจกต์ที่เคยดูแลอย่างดี เริ่มเสียหาย ลูกน้องเริ่มหมดความนับถือ ในที่สุดผลงานที่ตกต่ำอย่างน่าใจหาย ก็ทำให้เขาถูกกดดันให้ลาออก คุณณรงค์สูญเสียหน้าที่การงานที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต สูญเสียความไว้วางใจจากครอบครัว และที่สำคัญที่สุด เขาได้สูญเสียตัวตนของคนที่เป็นนักคิดที่เฉียบแหลมไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงชายที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากที่ควบคุมไม่ได้ เรื่องของคุณณรงค์ไม่ใช่แค่นิยายสอนใจนะคะ แต่มันคือภาพสะท้อนของกระบวนการที่เกิดขึ้นจริงในสมองของคนจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ใช่แค่เรื่องของความอ่อนแอทางใจ หรือการผิดศีลธรรม แต่มันมีเบื้องหลังทางชีววิทยาที่ลึกซึ้งและน่ากลัวกว่าที่เราคิด นี่คือสภาวะที่เรียกว่า สมองพัง จิตเสื่อมอย่างแท้จริงค่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ฟัง จุดที่พุทธธรรมและวิทยาศาสตร์มาบรรจบกันอย่างน่าอัศจรรย์ ผลการวิจัยชิ้นสำคัญที่ตีพิมพ์ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ได้ทำการศึกษาสมองของผู้ที่มีภาวะเสพติดทางเพศ และผลที่ได้ก็ออกมายืนยันสิ่งที่เราคุยกันไปทั้งหมดเลยค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ระบุชัดเจนว่ากลุ่มตัวอย่างที่มีพฤติกรรมเสพติดทางเพศนั้น แสดงให้เห็นถึงความบกพร่องในการควบคุมการรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเร้า พูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือ พวกเขาเบรกตัวเองไม่ค่อยอยู่ค่ะ เมื่อเห็นสิ่งเร้าที่กระตุ้นความอยาก พวกเขาจะไม่สามารถยับยั้งความต้องการที่จะตอบสนองได้เหมือนคนทั่วไป ทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด และนำไปสู่พฤติกรรมหุนหันพลันแล่น ที่อาจทำร้ายชีวิตตัวเองและคนรอบข้างได้ นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าคำสอนของพระพุทธองค์ เรื่องการขาดสตินำไปสู่ความฉิบหายนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องนามธรรมอีกต่อไป แต่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้นจริงๆ ในสมองของเรา ความเสื่อมโทรมของจิตที่พูดถึงในทางธรรมนั้น มันคือกระบวนการเดียวกับการเสื่อมถอยของสมองที่วิทยาศาสตร์กำลังพิสูจน์ให้เห็นนั่นเองค่ะ มันน่าทึ่งนะคะ ที่ภูมิปัญญาเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน สามารถอธิบายกลไกที่ซับซ้อนของมนุษย์ได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ ทั้งพุทธธรรมและวิทยาศาสตร์ ต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การปล่อยให้จิตใจตกเป็นทาสของตัณหา การขาดสติ และการสูญเสียความสามารถในการควบคุมตัวเอง คือหนทางที่นำไปสู่ความเสื่อม ทั้งในระดับจิตวิญญาณ และในระดับเซลล์ประสาท ไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่ง แต่เป็นทั้งสองทางควบคู่กันไป มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกลัวแล้วใช่ไหมคะ ว่าแค่ความสุขชั่ววูบมันจะส่งผลร้ายแรงได้ถึงขนาดนี้เลยหรอ แต่เราอยากจะบอกว่า สิ่งที่น่าตกใจที่สุดยังมาไม่ถึงค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่ว่ากามตัณหามันจะทำลายหน้าที่การงาน ครอบครัวหรือชื่อเสียงของเรา แต่มันคือความจริงที่ว่ามันกำลังเปลี่ยนโครงสร้างสมองและจิตใจของเราอย่างถาวร มันกำลังปั้นให้เรากลายเป็นคนใหม่ คนที่ไม่ใช่ตัวเราคนเดิมอีกต่อไป ลองนึกภาพตามอีกครั้งนะคะ สมองของเราก็เปรียบเหมือนดินเหนียวที่สามารถปั้นเป็นรูปอะไรได้ ทุกครั้งที่เราทำตามความอยาก เราก็เหมือนกำลังใช้มือบีบปั้นดินเหนียวก้อนนั้นซ้ำๆในรูปแบบเดิมๆ จนกระทั่งมันแข็งตัว กลายเป็นรูปทรงของความหมกมุ่น ความหุนหันพลันแล่น และการขาดการควบคุม เมื่อถึงจุดนั้น การจะกลับไปเป็นคนเดิมที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม และควบคุมตัวเองได้ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ยากแสนสาหัส นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของการปล่อยให้สมองถูกทำลายด้วยวงจรเสพติดค่ะ เรากำลังสูญเสียอิสรภาพในการเป็นนายของชีวิตตัวเอง ไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว แต่ค่ะ แต่ในความมืดมิดที่น่ากลัวนี้ มันมีแสงสว่างแห่งความหวังซ่อนอยู่ และนี่คือจุดพลิกผันที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ค่ะ เพราะในขณะที่ทั้งพุทธศาสนาและวิทยาศาสตร์ ต่างชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่น่ากลัวตรงกัน ทั้งสองศาสตร์ก็กลับมอบทางออกและแผนที่ในการเยียวยาที่สอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน หนทางรอดไม่ใช่การลุกขึ้นมาต่อสู้ห้ำหั่นกับความอยากด้วยกำลังนะคะ เพราะการยิ่งต่อต้านก็เหมือนการยิ่งเติมเชื้อไฟเข้าไปในกองเพลิง มันจะยิ่งทำให้เราเหนื่อยและท้อแท้ แต่หนทางที่ถูกต้องซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วทั้งจากปัญญาของพระพุทธองค์ และจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ คือการเข้าใจและฝึกฝนจิตของเราให้กลับคืนสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่ง ในทางวิทยาศาสตร์ เรามีแนวคิดที่เรียกว่า neuroplasticity ค่ะ คำนี้อาจจะฟังดูยากนิดหน่อยนะคะ แต่มันมีความหมายที่เปี่ยมไปด้วยความหวังอย่างยิ่ง มันหมายถึงความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงและสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทขึ้นมาใหม่ได้ตลอดชีวิต พูดง่ายๆก็คือ สมองของเราไม่ได้ถูกกำหนดให้มีสภาพแข็งตัวตายตัว แต่มันสามารถปรับเปลี่ยนและซ่อมแซมตัวเองได้เสมอ เหมือนดินเหนียวที่แม้จะเริ่มแข็ง แต่ถ้าเราค่อยๆเติมน้ำ ค่อยๆนวด มันก็จะกลับมาอ่อนนุ่ม และพร้อมให้เราปั้นเป็นรูปทรงใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้อีกครั้ง คำถามก็คือ แล้วน้ำที่จะมาช่วยชุบชีวิตสมองของเราให้กลับมานุ่มนวลอีกครั้งคืออะไร คำตอบนั้นอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ สิ่งนั้นก็คือสตินั่นเอง การฝึกสติหรือที่เรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพของ neuroplasticity ค่ะ หลักการของมันเรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง แทนที่เราจะทำตามความอยากทันทีที่มันเกิดขึ้น หรือพยายามกดข่มมันเอาไว้ด้วยความทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำในสิ่งที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือการเฝ้าดูมันเฉยๆค่ะ เมื่อความอยากในกามเกิดขึ้น ให้เรารู้ทัน แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ความอยากเกิดขึ้นแล้วนะ รับรู้ถึงความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย ในจิตใจ รับรู้ถึงความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เฝ้าดูมันเหมือนเรากำลังดูละครเรื่องหนึ่งอยู่บนเวที โดยที่เราไม่ต้องกระโจนลงไปเป็นนักแสดงเสียเอง ในช่วงแรกมันอาจจะยากมากค่ะ เพราะเราคุ้นเคยกับการตอบสนองทันที แต่เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความจริงอันน่าอัศจรรย์อย่างหนึ่ง นั่นคือ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความอยากที่ดูเหมือนจะมีพลังมหาศาลจนควบคุมไม่ได้นั้น แท้จริงแล้วมันก็เป็นเพียงสภาวะอารมณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นมา แล้วมันก็จะอ่อนกำลังและจางหายไปเอง ถ้าเราไม่ไปเติมเชื้อเพลิงให้มัน ด้วยการปรุงแต่งหรือการกระทำตาม ทุกครั้งที่เราสามารถเฝ้าดูความอยาก แล้วปล่อยให้มันผ่านไปได้โดยไม่ลงมือทำตาม เรากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในระดับเซลล์ประสาทอยู่ค่ะ เรากำลังปฏิเสธที่จะใช้เส้นทางด่วนของความเคยชินเส้นเดิม และในขณะเดียวกัน เราก็กำลังสร้างเส้นทางใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าขึ้นมา นั่นคือเส้นทางของสติของการยับยั้งชั่งใจ และของการเป็นนายเหนืออารมณ์ นี่คือกระบวนการเดินสายไฟสมองใหม่ที่วิทยาศาสตร์พูดถึงนั่นเองค่ะ เราใช้สติเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างสมองของเราอย่างเป็นรูปธรรม ค่อยๆ ลดทอนพลังของสมองส่วนที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า และค่อยๆ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับสมองส่วนหน้าที่เป็นเหมือน ซี อี โอ ของเราให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง ดังนั้นหนทางหยุดยั้งวงจรสมองพังจิตเสื่อม จึงไม่ใช่การประกาศสงครามกับกิเลสตัณหา แต่คือกลับมาสร้างสันติภาพกับตัวเอง ด้วยการทำความเข้าใจกลไกของมัน และใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์มี นั่นก็คือสติในการฝึกฝนและเยียวยาจิตใจและสมองของเราไปพร้อมๆกันค่ะ มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความเพียร ความอดทน และความเข้าใจ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะมันคือการได้ชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงกลับคืนมา สรุปแล้วนะคะ เรื่องของกามตัณหาที่เราคุยกันในวันนี้ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของบาปบุญคุณโทษ ตามความเชื่อแบบผิวเผินอีกต่อไป แต่มันคือภัยเงียบที่ได้รับการยืนยันจากทั้งพุทธธรรม และวิทยาศาสตร์แล้ว ว่าสามารถทำลายเซลล์ประสาท บั่นทอนสติปัญญา และทำให้จิตใจของเราเสื่อมถอยลงได้อย่างแท้จริง แต่ข่าวดีที่สุดก็คือ เราไม่ได้ไร้หนทางสู้นะคะ ธรรมชาติได้มอบกลไกการซ่อมแซมตัวเองที่น่าทึ่งไว้ในสมองของเราแล้ว ผ่านสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity และพระพุทธองค์ก็ได้มอบแผนที่และเครื่องมือในการเข้าถึงกลไกนั้น ไว้ให้เราแล้วผ่านการฝึกสติ ดังนั้นด้วยการฝึกสติและทำความเข้าใจกลไกของสมอง เราทุกคนสามารถกอบกู้สมองที่เคยเฉียบแหลม และจิตที่เคยสงบผ่องใสของเราให้กลับคืนมาได้ค่ะ ถ้าเรื่องราวในวันนี้สะกิดใจคุณ หรือคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายนี้อยู่ หรืออาจจะรู้จักใครที่กำลังต่อสู้กับมัน โปรดจงรู้ไว้เสมอนะคะว่า สติคืออาวุธที่ทรงพลังที่คุณมี และคุณไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพัง ความหวังยังมีอยู่เสมอค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ